คนที่รักสวนอย่างเราเข้ามามันก็สบายใจค่ะ
ก่อนหน้านี้ของพี่กุ้งเป็นไงต้นทุเรียนของพี่กุ้งเป็นไงครับ
จะใบเหลืองใบเล็กต้นไม่ใหญ่ต้นไม่เจริญเติบโต
ได้ลองใช้แล้วเป็นยังไง
ได้ลองใช้แล้วก็ติดใจค่ะฉีดประมาณ 3-4 รอบเห็นผลแตกต่างจากใบที่เหลืองที่ซีดกลับมาเขียวมีมันกิ่งใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
โอ้ที่เราเคยใช้อย่างอื่นมันเป็นยังไง
มันก็ไม่ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าไม่ชอบเลย
ไม่ตอบโจทย์เลย ไม่ชอบเลย
ลองมาทุกอย่างแล้วค่ะ
ลองทุกอย่างเลยแล้วถามจริงๆกับต้นทุนของ3เกลอเวิลด์แพลนท์
ไม่เยอะค่ะถ้าเปรียบเทียบกับที่เราเคยใช้ตัวอื่นมาไม่เยอะเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ของพี่กุ้งเป็นไงต้นทุเรียนของพี่กุ้งเป็นไงครับโรคราอย่างอื่นเป็นยังไงแบบไหนมีไหมครับ
ก็จะมีพวกโรคเชื้อราเยอะค่ะ
โรคเชื้อราเยอะ
ค่ะ
หลายๆต้นเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
3เกลอเวิลด์แพลนเราสูตรนวัตกรรมใหม่ได้ทดลองใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ฟื้นต้นค่ะฟื้นต้นทำใบในช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ
ฟื้นต้น ใช้มา 7-8 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างพี่สถานการณ์ของต้นไม้ที่พี่ใช้มา
รู้สึกว่าใบนี่อุดมสมบูรณ์เขียวมีมัน
ส่วนปีนี้ที่ยังอยู่บนต้นนับแล้วกี่ลูกครับ
900ค่ะ
แล้วทุเรียน250ต้นเป็นทุเรียนปีแรกประมาณกี่ลูก
4,000 ลูกค่ะถ้าใครที่กำลังพะวงแบบว่าจะใช้ดีไม่ใช้ดีให้ตัดสินใจใช้เลยค่ะเพราะว่าเคยทดลองมากับตัวเอง ยืนยันเลยค่ะประหยัดได้อย่างมากเลยค่ะ
โอ้โห